และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงพิเศษค่ะที่เราจะได้ทำบุญร่วมกัน รายได้จากการซื้อบัตรในค่ำคืนนี้นะคะ ทางเครื่องดื่ม M-150 โดยบริษัทโอสถสภาจำกัดค่ะ เราจะนำไปเป็นทุนค่าอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนนะคะ ผู้ยากไร้นี่เองค่ะ โรงเรียนคลองบางปู จังหวัดสมุทรปราการ มูลค่าถึง 50,000 บาททีเดียว ขอเชิญผู้มอบนะคะ คุณสุรชัยสังทองค่ะ ผู้จัดการภาคส่งเสริมการขาย M-150 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเชิญผู้รับมอบนะคะ รองผู้อำนวยการค่ะ คุณเกวลีภูลสวัสดิ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเชิญรับมอบเลยนะคะ ทุนค่าอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนค่ะ โรงเรียนคลองบางปู จังหวัดสมุทรปราการมูลค่า 50,000 บาทค่ะ